ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAWAN RCN ครับ
จงต้อนรับ
คลิปนี้เป็นการเล่น Zephys ป่านะครับ
การกลับมาของข้า ปราบศัตรูให้สิ้น
ปกติเวลาผมเล่น Zephys ป่าผมจะออกเป็นขวานฟาร์มนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะออกเป็นดาบโซลิเบอร์นะครับ ฟาร์มเสร็จแล้วไปโซนรอเอามังกรนะครับ รวมกลุ่มเพื่อนเราจะเอามังกร ลิเลียนากับเซเนียลเขาจะมาลาดมังกรนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
พอได้มังกรแล้วก็ fight ต่อเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเลือดน้อยกันหลายตัวเลยนะครับ เข้าไป kill ไวโอเลตในป้อมนะครับ แต่ก็เกือบตายนะครับ กลับไปเติมเลือดเสร็จก็ไปโซนเพื่อเอา Dark Slayer นะครับ ตอนแรกเห็นเซเนียลเดินมานึกว่าเขาจะมาแย่งนะครับ แต่ดีที่เพื่อนมาโซนให้ทัน พอเอา Dark เสร็จก็ไปเอาป้อมบนต่อนะครับ อ้าวฝั่งตรงข้ามเขาปล่อยป้อมบนก็เสร็จเราครับ ตีป้อมเลยครับ เซเนียลจะกระโดดมา stun เราดีนะ หลบได้ พอป้อมแตกก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับ
A blue team tower has been destroyed.
เห็นไวโอเลตเลือดน้อยก็เลยเข้านะ ล้วงไวโอเลตได้เสร็จแล้วก็ออกเลยนะครับ
A red team tower has been destroyed.
ไบร์ทจะมาขัดขวางเราไม่ให้เราตีมังกรนะครับ กลับไปสวนไบร์ททีนึง กลับไปสวนทีนี่เกือบตายเลยครับ น่าจะเอา Dark ได้นะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ไกลแล้วก็ไบร์ทก็เพิ่งเกิดนะครับ เพื่อนมาช่วยเอา Dark หน่อยดี สวยเพื่อนมาช่วยเอา Dark หน่อย
เรียก Dark Slayer
ตอนแรกเห็นเด็กต้าเลือดน้อยไม่คิดว่าเขาจะสวนนะครับ
Onslaught. Blood demon. Protect all that onslaught. มังกรทะยาน Shut down. Double kill. Ace. Bloodbath.
เรียกรวมเอา Dark แต่เพื่อนไม่มากันเลย เกือบโดน Dark ตีตาย
A red team tower has been destroyed. Double kill. Double kill. Shut down.
ลีมี ulti แต่ไม่ใช้ให้เร็วกว่านี้ ถ้าใช้เร็วกว่านี้ผมอาจจะไม่ตายก็ได้ รวมกลุ่มเอา God Slayer ตีบ้านจบเถอะ เพื่อนมาช่วยหน่อย สวย ช่วยกันตี เอา God จบบ้านเลย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อม Onslaught.
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ